ถ้าคุณเคยเห็นรถที่เขาโฆษณาว่านำเอาเทคโนโลยีจาก F1 มาใส่
ครับ
จะบอกเลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ใช่ F1 แท้ๆ
ครับ
รถที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้คือเทคโนโลยีที่มาจาก F1 แบบของแท้เลย
ขนาดนั้นเลย
นี่ไปดูเลยครับ นี่คือ
ครับ
Mercedes SL Roadster
ครับ
เป็นซีรีส์พิเศษนะครับ คือเพิ่งทราบเหมือนกันนะว่า Mercedes-Benz เนี่ยเขาจะมีซีรีส์รถที่ชื่อว่า Mythos
ยังไงครับ
Mythos เนี่ยเป็นรถที่มีราคาสูง
ครับ
แล้วก็ตกแต่งแบบพิเศษ แล้วมีจำนวนจำกัดมากๆ
ครับ
อย่างคันที่เห็นนี้นะครับเป็น
อืม
SL Roadster มีเพียงแค่
ครับ
250 คันทั่วโลกเท่านั้น
ครับ
แล้วเป็นรุ่นที่ชื่อว่า PureSpeed
ยังไงครับพี่
ตั้งชื่อรุ่นออกมาเลย Pure Speed หลายคนอาจจะสงสัยว่า
ครับ
เอ๊ะ แล้วเทคโนโลยีไหนที่มาจาก F1 คุณสังเกตรูปดีๆ
ครับ
เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้
ครับ
นะครับ รถคันนี้ไม่มีหลังคา ไม่มีกระจกหน้า
ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว
แต่มี halo bar เหมือนรถ F1
Halo Bar วันที่ค้ำกันรถตีลังกา
ไอ้ที่อยู่ตรงกลางอ่ะ
ที่อยู่ ที่กลางค้ำแล้วมีคานข้างบน
ขึ้นไปเหมือนด้ามหนังสติ๊กอ่ะแล้วข้ามหัวเราไปอ่ะ
ครับ เหมือน T-bar ค้ำลอยอยู่ข้างบน แต่โอ้โหต้องบอกงี้ขอใช้คำไม่สุภาพนะ
ยังไงครับ
โคตรแข็งแรง
โอ้โห
เวลาเกิดเหตุการณ์ที่เนี่ย ถ้าพลิกขึ้นมาเนี่ยมันประคองหลังคาทั้งตัวไม่ให้ลงมาทับเลยนะ
ดูเวลาเขาแข่ง F1 เนี่ยเขาตีลังกากัน 8 ตลบเนี่ยไอ้ halo bar นี้ไม่สะดุ้งสะเทือนเลย
ถูกครับ ถูกครับถึงบอกใช้คำไงว่าขอใช้คำว่าโคตรแข็งแรง
แล้วตั้งแต่ F1 นะ FIA นะ
ครับ ครับ
เอา halo bar มาใส่ใน F1 นะ
ครับ
save ชีวิตนักแข่งไปแล้วไม่รู้กี่คนทั่วโลก
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับ
ครับ
นี่แหละครับคือเทคโนโลยีจาก F1 แท้ๆเลยคือถอดจาก
ครับ
F1 มาใส่ในรถคันนี้เลย
อืม ครับพี่
นะฮะสุดยอดมาก PureSpeed คันนี้มีพื้นฐานจากตัว SL เปิดประทุน
ใช้ SL เป็นต้นแบบ
นะฮะ ใช่นะฮะแล้วก็มีโลโก้
นะฮะ
AMG ด้านหน้าสีขาวนะฮะกระจกหน้าหายไปใส่
ครับ อ่าฮะ
halo bar เข้ามาแทน
ครับ
นะฮะเบาะนั่งนี่ไปดึงเอามาจาก 300 SLR
ครับ
นะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับจะมีชิ้นส่วนที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเรียกว่าแทบทุกส่วนเลย
อืม
นะฮะฝาล้อยังเคลือบคาร์บอน
อ๋อรวมหนักรีบครับ
นะครับโอ้โหนี่สุดยอดนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ V8 Turbo คู่ 4 ลิตร ไปยืมมาจาก
อ๋อ
SL63
เขาใช้ base มาจาก SL63 เพราะจริง SL เนี่ยถ้าคุณผู้ชมทราบดี
ครับ
SL จะมี 2 รุ่น
ครับ
เมืองไทยมีจำหน่ายเหมือนกัน
ครับ
ราคาประมาณ 14 ล้านนะถ้าผมจำไม่ผิด
ฮะ
แต่เป็น SL43
ใช่
คือที่เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบตัวแรงที่สุด
ตัวนี้ 63
นี่ 63 นี่คือเครื่องยนต์ V8
ฮะ
V8 Bi-Turbo
4,000 ซีซี
ถูกต้องครับ เครื่องเดียวกับ SL หรือ G63 เครื่องพื้นฐานเดียวกัน
ตอนสมัยอยู่ในซีรีส์
ครับ
63 ทั้งหลายแหละ
ครับ
577 แรงม้า
ครับ
รุ่นนี้จะมีออปชั่นพิเศษ
ยังไงครับพี่
ใส่มอเตอร์ไฮบริดให้ด้วยแล้วกลายเป็น
อ๋อ
805 แรงม้า
เรียกว่าเป็นไฮบริดพ่วงมาด้วย
ใช่
บวกแรงม้ามากขึ้น
โอ้โห เป็นไง สุดยอดไหมฮะ
อ่าฮะ
ทั่วโลกจะมีเพียงแค่ 250 คันเท่านั้น งานนี้นะครับเราฝากความหวังไว้ที่พี่คิม
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
พี่คิมอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวใจเย็นไม่คิดว่าจะมีคนอื่นซื้อบ้างเลยครับพี่คิมเหนื่อยนะครับช่วงนี้
คือผมว่าพี่คิมยังไงก็หยุดไม่ได้อะต้องไปแล้วอ่ะ
พี่คิมเหนื่อยนะช่วงนี้ฝากคนอื่นมาเป็นพี่กี้ได้ไหม
ถ้ามัน one off ขนาดนี้นี่
เผื่อพี่กี้จะอยากได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
พี่กี้ช่วงนี้แข่งรถอยู่ลงทุนสูง
หรือ ดร.อ๋องก็ได้ดร.อ๋องก็มีเยอะมี
ดร. อ๋องช่วงนี้แกเพิ่งถ่ายของออกไปเองแกอาจจะยังไม่พร้อมที่จะซื้อกลับเข้ามา
โอเคอาจแกจะพร้อมซื้อกลับเข้าบ้านที่เยอรมันแกบอกแกอยู่ที่นู่นเยอะ
เดี๋ยวเราต้องไปถามแกเดี๋ยวเราต้องไปถามแก
ที่มีโอกาสต้องไปถามกันเยอะนะฮะ
เดี๋ยวเราไปถามแกนะฮะแล้วแต่ว่าเราฝากพี่คิมก่อนแล้วกัน นะฮะเดี๋ยวฝากคุณอะไรนะ
<laughs>
PB Supercar นะฮะคุณ
ภาพเพลง
เพลง
สองคนแล้ว
ฝากคุณเพลงช่วยไปบอกหน่อย
เดี๋ยว ฝากน้าแมนก็ได้ใกล้กว่า
น้าแมนของเรา
ฮะ
นะฮะบอกเลย
ป๋าแมน
ป๋าแมนเรียกน้าแมนไม่ได้เดี๋ยวเข้าใจเป็น
อ๋อโอเค
น้าแมนคนเสยผมสีทอง
ผม
ต้องเรียกป๋าแมน
สนิทผมจะเรียกน้าแมนบ่อยๆครับ
นะฮะโอ้นี่รุ่นนี้สุดยอดจริงๆฮะเทคโนโลยีคือคุณขับคันนี้
นะ ครับ ครับ
คุณตีลังกาแปดตลบเลย
ครับ
สบายใจได้ halo bar ไม่เป็นไรแน่นอนส่วนตัวคุณอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่กลัวสีเขาจะถลอกบ้างเหรอตั้งแต่ตลบ